สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันในหนังสือทุกคำพูดมีพลังในบทที่ 4 นะครับผม โฟกัส และความตั้งใจ เวลาเล่นสกีลงเขาในวันหิมะหนาเตอะ ให้คอยเอนตัวไปทางจุดหมาย และมองหาแต่หิมะ กระโจนใส่ชีวิต และหลงรักมัน ฉันหัดเล่นสกีครั้งแรกตอนไปออสเตรีย ตอนนั้นฉันอายุราว 20 ปลายๆ ครูสอนนักเรียนเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 10 คนโดยประมาณ เขาสั่งให้พวกเราสกีลงมาตามเนินหิมะ ทุกคนล้วนแต่เป็นมือใหม่หัดสกีกันทั้งนั้น แต่ต้องมาหัดเล่นบนเนินสำหรับคนที่ พอจะสกีเป็นแล้ว เพราะบริเวณอื่นโดยรอบไม่ค่อยมีหิมะมากนัก และเนินสำหรับเด็กใหม่จริงๆแทบไม่มีหิมะปกคลุมเลย เสียงครูที่คอยตะโกนให้ระวังดูไปที่หิมะ ดังก้องสองรูหูขณะที่ฉันสกีลื่นไถลลงมาตามไหล่เขา ไม่ต้องสงสัยทันทีที่ฉันเห็นหิมะ ฉัน ก็ล้มก้นกระแทกไปเรียบร้อย แต่ก็เถอะวันนั้นฉันสนุกมากแถมยังภูมิใจกับรอยฟกช้ำดำเขียวอีกต่างหาก หลังจากวันนั้นทุกครั้งที่ไปเล่นสกีเวลาเจอเนินทีไร ฉันก็จะต้องล้มก้นกระแทกทุกที เป็นอย่างนี้ทุกปีจนกระทั่งปีหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังเล่นสกีกับเพื่อน ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่งสกีลงมาตามเนินที่ฉันเพิ่งหกเขมรลงมาได้ฉลุยเลย ฉันจึงถามเขาว่าคุณมีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงหลบเนินได้ เขาตอบว่าผมก็แค่มองหาแต่หิมะ เขาตอบ ฟังดูง่ายมากเลยใช่ไหม แปลว่า จ้องไปที่หิมะ ไม่ใช่ที่เนิน คุณฝันจะเป็นอะไร คุณฝันจะทำอะไรกับชีวิต คุณรู้แน่ชัดหรือยัง ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังรอคอยอะไรอยู่ เวลาพูดถึงความฝัน คุณต้องหายใจเข้าออกเป็นมัน และพวกมันถึงจะกลายเป็นจริง คุณคือเทพพิทักษ์ความสุขของคุณเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเชื่อในความมหัศจรรย์ของโอกาส เพราะมันจะกระตุ้นให้คุณใส่ใจอนาคต พวกมันเป็นแรงใจให้หวัง และความหวังมักทำให้มีกำลังใจฮึกเหิมเสมอ หลังจากที่คุณสูดลมหายใจแรกของชีวิต คุณมีศักยภาพที่จะเป็นคนยิ่งใหญ่ และความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง วัดได้จากการที่คุณสามารถทำตามสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน ด้วยพลังแรงกล้า ด้วยความมุ่งมั่น ชัดเจน และด้วยการกระโจนเข้าสู่อนาคตอย่างมั่นใจเต็มเปี่ยม ความปรารถนาแรงกล้า คำพลังงานสูง และความเชื่อมั่น ช่วยเปิดประตูให้คุณก้าวสู่ชะตาชีวิตใหม่ อีกครั้งนะครับ ความปรารถนาแรงกล้า คำพลังงานสูงและความเชื่อมั่น ช่วยเปิดประตูให้คุณก้าวสู่ชะตาชีวิตใหม่ ลักษณะที่แท้จริงของคุณถูกกำหนดจากความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ และความสำเร็จที่ตามมาถูกกำหนดจากความแข็งแกร่งในการติดต่อเชื่อมโยงระหว่างตัวคุณและจิตภายในของคุณ ไม่สำคัญเลยว่าเป้าหมายของคุณจะเรียบง่ายหรือซับซ้อน ขอเพียงคุณใช้ชีวิตให้ดีเต็มที่ทุกวันก็พอ การใช้ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นผลพวงจากทุกสิ่งที่คุณคิด หรือเชื่อมานานแรมปี อย่างที่เฟรเดริก แลงบริดจ์นักเขียนและพระนักบวชชาวอังกฤษในช่วงปลายทศวรรษที่ 19 เคยกล่าวไว้ว่า ชายสองคนมองผ่านลูกกรงเดียวกัน คนหนึ่งเห็นโคลนตม อีกคนเห็นดาว หลายคนไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาอยากได้อะไรกันแน่ หรือทำไมถึงอยากได้มัน แต่พวกเขาก็ง่วนอยู่กับการทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา พวกเขาทุ่มเทสร้างสะพานโดยไม่จำเป็นเลย เพราะมันไม่มีแม่น้ำให้ข้าม จิตไร้สำนึกของพวกเขาเลยมัวแต่เริงร่ากับดวงดาวอยู่ข้างนอก เพราะพวกเขาไม่ส่งสัญญาณที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ฉะนั้นคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ส่งสัญญาณออกไปหาสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว เวลาที่คุณตั้งใจตั้งเป้าหมายเต็มที่ จิตไร้สำนึกจะส่งสัญญาณกลับมาบอกคุณให้รู้เองว่าความปรารถนาและความต้องการของคุณสอดคล้องกันหรือไม่ อารมณ์ของคุณ 20%ของคำพูดที่คุณใช้คือคำที่ส่งผลกระทบต่ออารมณ์ ครึ่งหนึ่งเป็นคำพูดลบที่ส่งพลังงานต่ำ อีกครึ่งหนึ่งเป็นคำพลังงานสูง นั่นหมายความว่าคุณมีทางเลือกเสมอว่าจะใช้คำไหนที่จะนำสิ่งดีๆ ที่ส่งพลังงานสูงกลับมาให้กับคุณ ความจริงคุณมีคำตอบอยู่แล้ว เพราะคุณเริ่มคิด และพูดกับตัวเองอย่างมีความสุขแล้วตอนนี้ ความจริงง่ายๆ คือถ้าคุณใช้ปัญญาและความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ สัมผัสกับประสบการณ์จริงในชีวิต อารมณ์ลบหรือเหตุการณ์ต่างๆ จะเป็นแค่ผลสะท้อนที่คุณสามารถมองมันด้วยความสนใจใคร่รู้ และถามตัวเองว่าคุณได้บทเรียนอะไรจากตรงนี้บ้าง หรือยังมีอะไรที่คุณยังต้องรู้มากกว่านี้เพื่อจะประสบความสำเร็จ เตรียมตัวให้พร้อมที่จะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ทรงพลังและมุ่งมั่นเต็มที่ จากนั้นลงมือทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย และมีศรัทธาต่ออนาคตที่จะมาถึง ก่อนที่เราจะเริ่มไขว่คว้าหาทุกสิ่งที่คุณต้องการ ฉันอยากให้คุณทำอะไรสักหน่อย หยิบปากกากับกระดาษขึ้นมา และลงมือเขียนเป้าหมายของคุณเดี๋ยวนี้ หรือจะเปิดคอมพิวเตอร์พิมพ์ไฟล์เอกสารใหม่ก็ได้ แล้วแต่จะถนัด แต่ได้โปรดลงมือทำเดี๋ยวนี้เลย มันจำเป็นมากเพราะเรากำลังทำแบบฝึกหัดนี้ ที่ฉันอยากให้คุณทำโดยยังไม่รู้คำตอบล่วงหน้า กระดาษเปล่ามีไว้เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีอิสระที่จะเติมอนาคตของคุณได้ เหมือนกับเช็คเปล่าที่ยังไม่ระบุตัวเลข การลงมือเขียนเป้าหมายยังเป็นหนึ่งในวิธีที่เป็นรูปธรรมที่สุดที่จะทำให้พวกมันปรากฏเป็นจริง เพราะจิตของคุณถูกเชื่อมโยงกับร่างกายโดยตรง และร่างกายจะเก็บมันตราตรึงอยู่ในแฟ้มข้อมูลของจิตไร้สำนึก และยังทำให้คุณเคยชินที่จะลงมือทำมันโดยไม่ต้องคิด ซึ่งนี่ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จ การกระทำคือสะพานที่เชื่อมระหว่างความฝันกับความจริง มันอาจจะไม่สะดวกสบายอยู่สักพัก แต่ระหว่างที่คุณเติบโตมันย่อมไม่มีทางสบายตลอดเวลาอยู่แล้ว ฉะนั้นอ้าแขนรับความรู้สึกนั้นได้เลย คุณเต็มใจจะสร้างชีวิตที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์แล้วหรือยัง คุณอยากมีงานที่ดีกว่านี้ หรืออยากจะมีจุดมุ่งหมายที่จะเพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของคุณและผู้อื่น คุณพร้อมจะรวยและมีความสุขหรือยัง คุณรู้ว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร คุณเคยประสบความสำเร็จกับบางสิ่งในชีวิตมาก่อนแล้ว คนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ ก็เป็นคนเหมือนกับคุณทุกอย่าง เว้นแต่ว่าพวกเขามีกลยุทธ์ที่ต่างไป พวกเขาวางแผนและลงมือทำตามแผนด้วยความหวังว่าจะทำสำเร็จ พวกเขาพร้อมจะเปลี่ยนแปลงและปรับตัวระหว่างทาง คนที่ประสบความสำเร็จย่อมเคยทำผิดพลาดมาหลายครั้ง และใช้พวกมันเป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาจำเป็นต้องรู้อะไรที่จะไม่ทำให้พวกเขาผิดซ้ำสอง ความจริงแล้ว ยิ่งคุณเป๋ไปผิดทางเร็วและบ่อยเท่าไหร่ คุณยิ่งประสบผลที่เด่นชัดเร็วขึ้นเท่านั้น แทบทุกสิ่งที่คุณอยากทำหรืออยากมี เคยมีคนทำและมีมันอยู่ก่อนแล้ว หาต้นแบบคนที่เคยทำมัน ได้อย่างยอดเยี่ยมดูสิ แล้วทำตามให้ได้อย่างเขาด้วย คุณรู้อยู่แล้วว่าพฤติกรรมทุกพฤติกรรมทุกการเรียนรู้และทุกการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นในระดับจิตไร้สำนึกก่อน คุณถึงจะรับรู้มันได้ในระดับของจิตสำนึก แต่อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเดินทาง มันคือการเดินทางจากจุดที่ไม่พอใจมากๆ ในปัจจุบันไปหาผลลัพธ์ที่พอใจมากๆ ดังใจปรารถนา ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงก็เพื่อปลุกปั่นพลังงานให้หมุนวน คล้ายกับการโยนก้อนหินลงสระให้น้ำกระเพื่อม การจะทำสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นจริงได้จำเป็นจะต้องกำหนดหรือสร้างหนทางไปสู่เป้าหมาย หรือปลายทางที่ชี้เฉพาะเจาะจง เติมความตื่นเต้นและความคาดหวังลงไป คุณจะเร่งให้เกิดผลตามมาราวกับติดจรวด ความกังวลเป็นแค่วิธีหนึ่งที่จิตไร้สำนึกจะบอกให้คุณรู้ว่า คุณจำเป็นจะต้องเพ่งมองสิ่งที่คุณต้องการให้แน่ชัดกว่านี้ คุณ อยากได้อะไรจริงๆ เท่าที่คุณพอจะจำได้ อะไรคือสิ่งที่คุณเคยสัญญากับตัวเองมานานแล้วว่าจะต้องไขว่คว้ามาให้ได้ ถึงเวลาที่จะกำหนดวันและเริ่มวางแผนทำมันเสียที จงเตรียมพร้อมที่จะเพ่งมอง เต็มที่ทุกวันทุกนาทีกับสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อที่จะนำความสำเร็จมาให้คุณ เปิดจินตนาการของคุณให้กว้างไกล เพื่อที่จิตไร้สำนึกจะได้ออกไปค้นหาคำตอบมาให้กับคุณ ความสุข เริ่มขึ้นในจินตนาการ และจินตนาการ จำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อการรับรู้ ฉะนั้นเพื่อรับรู้อนาคต คุณต้องจินตนาการถึงมัน คุณจำเป็นหรือจะทำอะไร ถ้าคุณมีสิ่งที่คุณปรารถนาแล้ว เตรียมกระดาษให้พร้อมและลงมือทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้ หาความปรารถนาที่ซ่อนเร้นในตัวคุณ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าท่าน ฟังแล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ